มาครับผมกับการรีวิวนะครับผมเจ้ารถดำนา Mitsubishi MP40 4 แถวดำนะครับผมเครื่องเบนซิน5แรงม้านะครับผมนะเป็นเครื่องเบนซิน5แรงม้า เครื่องยนต์อยู่ด้านหน้านะครับผมตัวนี้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่เรียบร้อยแล้วครับเครื่องยนต์เปิดตัวนี้นะ ด้านนี้มาแล้วด้านนี้ก็เปิดมาเครื่องเบนซินอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ เป็นเครื่องเบนซินน้ำมัน เบนซินเติมตัวนี้อันนี้หัวเทียนนะครับผมนี่ไดสตาร์ทนะครับผมนะเราใช้งานเราก็ปิด เปิดปกติแล้วก็กดลงไปแล้วก็ล็อก แค่นี้เองง่ายๆนะครับนะมาดูด้านหลัง4แถวดำนะครับผมมาดูล้อขับเคลื่อน4ล้อนะ 4 wheel drive นะครับ all in one นะครับผมนะหัวดำแบบ เดี่ยวนะครับผมคือเดี่ยวหมายความนี่คือแบบเดี่ยวก็คือหมายว่าหัวดำ4แถวแต่แบบเดี่ยวนะครับนี่1 2 3 4 4แถวแบบเดี่ยวนะครับเพราะว่ามันมีอีกรุ่นหนึ่งแบบคู่ก็คือจะมี2ดำหัวดำติดกันนะครับ นะแล้วก็มีถาด4ช่องนะครับพร้อมสไลด์เองอัตโนมัตินะครับผมสามารถนะครับผมทำอะไรได้บ้างรถดำนา4แถวตัวนี้นะครับผมขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมปรับความ หนานะครับมาดูนี่ความหนามาดูนี่ครับผมความหนาของตัว กอข้าวได้นะครับนี่ครับเราปรับนะครับถ้าปรับมาทางนี้นะครับตัวกอข้าวจะ กอน้อยนะครับผมถ้าเราปรับนี้ปุ๊บกอข้าวจะ ใหญ่นะครับผมนะปรับความถี่ได้นะครับผมความห่างได้นะครับ18เซน11เซนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมเอา มาดูวิธีการนะครับผมรถคันนี้นะครับ ขึ้นมานั่งบนรถนะครับผมจะดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ คันเร่งนะครับนี่คือคันเร่งนะฮะนี่คือคันเร่งนะครับผมนะตัวนี้คือ ตัวสตาร์ทนะครับผมอันนี้คือสวิตช์ไฟหน้านะครับผมนะนี่สวิตช์เซนเซอร์นะครับผมถ้าร้องก็กดดับนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว โช้คนะครับผมโช้คนะคันเร่งเท้านะครับนี่คันเร่งเท้าอันนี้เบรกสามารถเบรกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับผมนะโดยใช้เท้าเบรกได้ในนาเกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์เดินหน้านะครับผมนี่เกียร์เดินหน้า นี่เกียร์ N นะเกียร์ว่างนะครับ ตบไปทางขวาเกียร์1กดไปทางซ้ายเกียร์2นะครับผมทีนี้เกียร์เร็วนะครับโอ้อย่าใช้เกียร์นี้นะโคตรเร็วนะแล้วเกียร์ถอยนะครับผมนะ ง่ายๆแค่ตรงนี้เองนะครับผมอันนี้ ตัวนี้เป็นตัวชุดคลัตช์นะครับชุดคลัตช์นี่ชุดคลัตช์นะครับผมนะ ถาดอยู่ด้านบน ซ้ายขวามองให้สี่ถาดนะครับหันไปทางขวามือนะครับผมเนี่ยตัวนี้ตัวยกนะฮะ นี่ตัวนี้เป็นตัวปรับความไวไฮดรอลิกนะฮะไม่ต้องใช้มากไว้ตรงกลางนะครับตัวนี้เป็นตัวยกนะครับผมถ้าดันตรงนี้ปุ๊บ เราจะยกหางขึ้นนะครับผมนะ ถ้าตัวนี้ตัวล็อกหางถ้าเรากดลงปุ๊บหางจะลง นะครับวางกองพื้นเลยนะครับผมนะ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับผมเราเป็นตัวยอดนะครับเป็นตัวกด เป็นตัวปล่อยปุ๊บหัวดำจะดำ ยกขึ้นมาหัวจะไม่ดำนะเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับผมนะ จากนั้นตัวสุด ตัวทางนี้นะครับผมมาดูทางนี้กันทางขวามือนะครับผมเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน นี่มาดูนี่นะฮะ ตัวนี้ไม่ต้องเล่นดิตัวนั้นมันตัว ไอตัวนี้เป็นตัวมันต้องเป็นตัวปรับตัวไอ้นี่ครับไอตัวเนี้ย ก้านซ้ายก้านขวานะ แล้วตัวด้านล่างตัวนี้นะครับจะมีคู่มืออยู่นะครับตรงนี้คู่มือตัวนี้ เห็นไหมครับว่าถ้าเราดึงมา1แก๊กเนี่ยครับผม1แก๊กอย่างนี้นะ14เซนนะครับ14เซน อันนี้คือ16เซนนะครับผมอย่างนี้18เซนนะครับดึงยังไงดึงตามตรงนี้นี่ดูตรงนี้นี่เห็นตรงนี้ไหมนี่ ตัวดึงอยู่ตรงนี้นะครับผมนะดึงได้นะครับ ดึงกับดัน นะครับ เนี่ยดึงมาได้นะครับผมแล้วก็ดันเข้าไปได้นะครับตามล็อกนะครับจะดำเท่าไหร่ก็ดูตามนั้นนะโอเคนะครับผมนี่ดูช่วงล่าง เงาแวบนะครับผมนะ แล้วก็มีตัวนี้ตัวล็อกนะฮะ ตัวล็อกว่าเราจะหัวดำข้างเดียวดึงขึ้นมาปุ๊บหัวดำเราจะหยุด นะครับทีละ2หัวนะครับผมถ้าปล่อยนี่คือทำงานนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวสกีนะครับผมความสูงของสกีบางทีบางครั้งนาหล่มไม่หล่มอย่างเงี้ยสกีปรับสูงอันนี้ปรับต่ำอันนี้ปรับสูงได้นะครับผมเลือกเอาตามพอใช้ส่วนใหญ่ผมแนะนำให้เป็นกลางๆไปก่อนนะแล้วลองใช้ดูก่อนนะครับ ป่ะเดี๋ยวผมจะมาลองขับขี่ให้ดูนะครับเวลาสตาร์ทนะครับ ไปถ่ายตรงนู้นนะ เดี๋ยวจะขับขี่ให้ดูนะครับผมเวลาทดสอบเครื่องนะฮะก่อนใช้งานแล้วก็เหยียบเท้าซ้ายนะครับปิดแฟลชก่อนละปิดแฟลชวะสว่างไปไหม โอเคเหยียบเท้าซ้ายลงไปนะ ไม่ต้องเผาหัวนะครับดึงโช้คนิดนึงนะแล้วก็เร่งคันเร่งนิดเดียวแล้วสตาร์ทได้เลย เดี๋ยวนะครับถ้าติดแล้ว นี่นะครับผมเปิดไฟหน้าได้นะไฟหน้าติดนะครับผม จากนั้นผมจะลองนะยกงานนะยกหางดูยกหางนะยกหางปล่อยอย่างนี้ยกหางนะขึ้นมาเห็นไหม ปึ๊บมันจะดีดเองเห็นไหมครับนะเราต้องการทดสอบหัวดำเรากดตัวนี้นะครับกดตัวนี้ลงปึ๊บ มาดูหัวดำด้านหลัง นี่ครับหัวดำทำงานแล้วมาดูครับนี่ครับ นี่มาดูหัวดำ หัวดำแบบเดี่ยวนะครับผมนะดูนะมันสุดปุ๊บดีดกลับนะครับตัวนี้มันจะเลื่อนมาเห็นไหมครับ อันนี้คือการทดสอบนะเวลาใช้งานจริงมันต้องหย่อนลงกับพื้นนะครับนะ แค่นี้เองนะครับผมตัวนี้คือตัวทดสอบนะ โอเคนะครับผม เรียบร้อยนี้ใช้งานง่ายมากนะครับเรากด ขึ้นมาล็อกปุ๊บนะครับแค่นี้เองเวลาใช้งานจริงๆนะเรากดปล่อยลงไปอย่างนี้นะครับ ปุ๊บกดลงไปให้สุดเลยนะหัวดำมันจะทำงานแล้วมันก็เดินไปเลยนะครับแต่เนี้ยเราทดสอบไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะปักดินนะ เราเลยใช้วิธีการ เราวิธียกขึ้นมาปุ๊บยกไว้แล้วก็ทดสอบโดยกันอย่างนี้เห็นไหม แค่นี้เองทดสอบนะนี่การทดสอบนะครับผมโอเคมาลองดูขับขี่กันนะครับยกขึ้นให้สุดก่อนนะครับผม มาดูเลี้ยวกันนะครับผมเข้าเกียร์หนึ่งเข้าเกียร์ถอยหลังก่อนนะปุ๊บ เข้าเกียร์ถอยหลังให้แล้วนะนี่เป็นขับเคลื่อน4ล้อ4 wheel นะครับผม นี่เลี้ยวได้90 องศาก็เลี้ยวได้นะครับเห็นไหม90 องศาเลยปุ๊บเดินหน้าเกียร์หนึ่งนะครับผม ไปนะครับผมเครื่องแรงนะครับผมล้างหัว ล้างคาบูให้แล้วนะครับตัวนี้นะ นี่เลี้ยวแล้วปุ๊บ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 เร่ง นะครับผมโอเคไหม ลูกค้านะครับผมก็เดี๋ยวฝากไว้นะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปหนองคายนะครับได้ใช้เป็นนะครับแปลภาษาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคไปวันนี้ คลิปสั้นๆสับรถดำนา4แถวนะครับผมช่วงนี้มีแต่4แถวนะ โอเคสวัสดีครับ